ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของอาการประกอบลูกสูบผิดนะครับ ลูกสูบมันจะมี mark in นะครับกับหัวศรหรือว่าจุดกลมนะครับ in ก็คือทางเข้านะครับ หัวศรจุดกลม อี เอ็กซ์ นะครับหรือว่า exit นะครับจะเป็นทางออกหรือว่าหันไปหาทางท่อไอเสียนะครับอ่าสาเหตุที่เขาทำ mark ลูกสูบมาก็เพราะว่านะครับลูกสูบเนี่ยนะ สลักนะครับสลักเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงกลางนะสลักมันไม่ได้อยู่ตรงกลางลูกสูบนะเราสังเกตได้จากอะไรนะครับ เราสังเกตได้จากง่ายๆเห็นไหมตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้นะครับตรงที่มือผมชี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมสังเกตเห็นตรงนี้ไหมอ่าดูดีๆ ตรงนี้นะครับกับรูตรงนี้กับรูนะครับ ฝั่งนี้กับรูเห็นไหมสลักมันจะเยื้องมาฝั่ง ไอ ดี นะครับ สลักมันจะเยื้องมาฝั่ง ไอ ดี นั่นหมายความว่านะครับอ่า in อยู่ ไอ ดี เห็นไหมนะเห็นไหมเราสังเกตได้ง่ายๆเนี่ยนะครับ ทีนี้นะครับถ้าหากว่าไม่เชื่อนะครับอ่าอันนี้ฝั่ง ไอ ดี นะฝั่ง ไอ ดี นะอ่าฝั่ง ไอ ดี นะครับ เราจะวัดแบบนี้ ฝั่ง ไอ ดี อยู่ที่ สามสิบสอง เห็นไหมฝั่งไอเสียนะครับ จะต้องกว้างกว่า หนึ่ง มิลนะครับนี่เห็นไหมนะครับนี่นะฝั่งไอเสีย สามสิบสาม นะครับ ฝั่ง ไอ ดี นะครับนี่ สามสิบสอง เห็นไหมนะครับสลักมันไม่ได้อยู่กึ่งกลาง ถ้าหากว่าท่านใส่ผิดนะครับแน่นอนเครื่องยนต์มีเสียงดังแน่ๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ดังนั้น in ขึ้นบนหัวศรหรือว่า อี เอ็กซ์ ลงด้านล่างเสมอนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะอ่าในเคสนี้ผมก็จะเอาลูกสูบแหวนไปทำการเจียหัวลูกสูบออกเพราะว่าหัวลูกสูบโผล่เลยกระบอกสูบนะครับเพื่อนๆเอ๊ะเอาเห็นอะไรแปลกๆเนี่ยอ้าวใส่แหวนมาผิดเลยนี่พี่น้องโอ้ยใส่แหวนผิดครับขอบบนขอบบนคมเลยนะครับใส่แหวนมาผิดอีกต่างหากนะสำหรับรถคันนี้โอ้ยตัวล่างขอบโค้งตัวบนขอบขอบคมโอ้ยประกอบมาผิดนะครับเนี่ยเดี๋ยวถอดให้ดูนะ